เจริญสุข ท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย รายการวิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลายเช่นเคย ก็เพื่อที่จะได้ น้อมนำธรรมะ คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสู่จิตใจของญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ แล้วก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะได้เกิดความสุขความเจริญแก่ชีวิตสืบต่อไป ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย การฟังธรรมะ ก็เพื่อที่จะให้ รู้จักธรรมะ รู้จักปรมัตถธรรม รู้จักสภาพธรรมรู้จักสภาวธรรมตามความเป็นจริง เพื่อที่จะให้ สติปัญญาระลึกศึกษาพิจารณาสภาพธรรมนี้ได้ถูกต้อง แล้วก็ละคลาย ความเป็นสัตว์ความเป็นบุคคล ความเป็นตัวตน เพราะว่าสภาพธรรมเนี่ย คือสิ่งที่มีจริงๆเนี่ยไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตา เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางหู เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางจมูก เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางลิ้น แล้วก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางกาย แล้วก็เป็นเพียงสภาพรู้ทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ จึงไม่มีส่วนใดที่จะ ยึดถือขึ้นมาเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนได้ นี่คือสภาพธรรมะ หมายถึงว่าสิ่งที่มีจริงๆ รู้เข้าใจในธรรมะก็คือ รู้เข้าใจในสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เอง ซึ่ง เป็นรูปธรรมเป็นนามธรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่างเท่านั้น ถ้าญาติโยมฟัง ธรรมะเข้าใจแล้วเนี่ย ก็จะเกื้อกูล ให้ พิจารณาธรรมะเนี่ย คือนามธรรมคือรูปธรรมเนี่ยได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ถูกต้องขึ้น เพราะว่ารูปธรรมแต่ละอย่างนามธรรมแต่ละอย่าง อายุสั้นแสนสั้น สติปัญญาจะต้องคมกล้าจริงๆ จึงจะรู้แจ้งแทงตลอดได้ ถ้าญาติโยมยังไม่เข้าใจ ยังจุดจับจุดไม่ได้จับประเด็นไม่ได้ก็ต้องฟังต่อไป อบรมต่อไป แล้วก็มนสิการ โดยความเป็นนามเป็นรูปอยู่เสมอๆ ก็จะทำให้ความรู้ความเข้าใจหรือปัญญาเนี่ย เจริญขึ้น แล้วก็เจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนกว่าที่ญาติโยมทั้งหลายจะ ละคลายความเป็นสัตว์เป็นบุคคลได้จริงๆ เพราะว่าเข้าไปเห็นนามธรรมรูปธรรมแต่ละอย่างแต่ละชนิด ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีส่วนใดที่ผู้หนึ่งผู้ใด จะไปยึดเอาได้จะไปถือเอาได้ อย่างที่บอกแล้วว่า นามรูปแต่ละอย่าง มีอายุสั้นแสนสั้น สติปัญญาเนี่ยต้องคมกล้าจริงๆจึงจะรู้ได้ ถ้าสติปัญญาหรือว่าความรู้ความเข้าใจได้เล็กน้อย ก็ไม่มีทางที่จะรู้แจ้งสภาวธรรมะที่ มีเพียงเล็กน้อยได้เลย หมายถึงว่า สีก็มีเพียงเล็กน้อย เสียงก็เล็กน้อยกลิ่นก็เล็กน้อย รสก็เล็กน้อยโผฏฐัพพะก็เล็กน้อย เห็นก็เล็กน้อย ได้ยินก็เล็กน้อย รู้กลิ่น ก็เล็กน้อย รู้รส ก็เล็กน้อยรู้โผฏฐัพพะก็เล็กน้อยแม้แต่คิดนึก แต่ละขณะขณะนี้ก็มีเพียงเล็กน้อย เมื่อสภาพธรรมะคือนามธรรมรูปธรรมเนี่ย เกิดดับจากเอ่อเกิดดับอย่างรวดเร็วเนี่ย จึงเหมือนว่า นามรูปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยไม่เกิดไม่ดับเลย มันเหมือนอย่างว่าเห็นก็อันนั้นแหละได้ยินก็คืออย่างนั้นแหละ รู้รู้รสก็อย่างนั้นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ รู้โผฏฐัพพะก็อันเดียวกันนั่นแหละ คิดนึกก็คืออันเดียวกันนั่นแหละกับเห็น ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ย เห็นไม่ใช่ได้ยิน ได้ยินเนี่ยไม่ใช่รู้กลิ่นรู้กลิ่นไม่ใช่รู้รส รู้รสก็ไม่ใช่รู้โผฏฐัพพะ และรู้โผฏฐัพพะก็ไม่ใช่คิดนึก คิดนึกก็ไม่ใช่เห็น ไม่ใช่ได้ยินเนี่ยไม่ใช่รู้กลิ่น ไม่ใช่รู้รส ซึ่งเป็นสภาพนามธรรมคนละอย่างคนละชนิดกัน ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายที่ฟังธรรมะนี่ก็เพื่อจะให้เข้าใจในธรรมะที่กำลังปรากฏทั้งหกทวาร ถ้าหากว่าเราฟังไม่เข้าใจเนี่ย โอกาสที่จะสังเกตสำเนียกพิจารณาเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ คือระลึกศึกษาก็ไม่ถูกพิจารณาก็ไม่ถูก เมื่อไม่ถูกก็ละความเห็นผิดไม่ได้ เรียกว่ารู้สภาวธรรมะ คือรู้สีรู้เสียง รู้กลิ่น รู้รสรู้โผฏฐัพพะรู้เห็น รู้ได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึก จริงๆนะจริงๆจึงจะละความเห็นผิดได้ คือธรรมดาเนี่ย เห็นก็เป็นเราเห็นได้ยินก็เป็นเราได้ยิน รู้กลิ่นก็เป็นเรารู้กลิ่นรู้รส ก็เป็นเรารู้รส รู้โผฏฐัพพะก็เป็นเรารู้โผฏฐัพพะ คิดนึกก็เป็นเราคิดนึกอันที่จริงแล้วเป็น นามธรรมแต่ละชนิดแต่ละทวาร สิ่งที่ปรากฏก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูจมูกลิ้นกาย ก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผู้ฟังธรรมะจริงๆก็คือฟังปรมัตถธรรม ฟังเรื่องนามธรรมฟังเรื่องรูปธรรมฟังเรื่องอริยมรรคมีองค์แปด ค่อยๆฟังเพิ่มขึ้น เรื่องนามธรรมเรื่องรูปธรรมเรื่องมรรคมีองค์แปด สอบถามพิจารณามากขึ้น ก็ค่อยๆรู้เพิ่มขึ้นค่อยๆเข้าใจเพิ่มขึ้น พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็รู้สภาพธรรมเหล่านี้แหละ เห็นสภาพธรรมเหล่านี้ว่าเป็นสภาพธรรม เป็นรูปธรรมเป็นนามธรรม แต่ว่าผู้ที่ไม่เคยฟังปรมัตถธรรม ปุถุชนผู้ที่ไม่เคยสดับ ก็จะไม่รู้สภาพธรรมที่กำลังปรากฏ ตามความเป็นจริง ว่าเป็นแต่รูปธรรมแต่ละอย่าง เป็นแต่นามธรรมแต่ละอย่าง คือไม่รู้ไม่เข้าใจเลย นี่คือปุถุชนทั่วไป รู้อยู่อย่างเดียวคือรู้บัญญัติ รู้แต่ชื่อรู้แต่ความหมายสัตว์บุคคลสิ่งของความเป็นหญิงเป็นชายต่างๆจึงเป็นผู้ที่หนาแน่น ที่เรียกว่าเป็นผู้หนาด้วยความเห็นผิดความเข้าใจผิดเนี่ย อันนี้จริงแล้วรูปเนี่ย นะก็ตามนามก็ตามเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถ้าผู้ที่ได้ยินได้ฟังเรื่องปรมัตถ์มาก็พิจารณาได้ สังเกตได้สำเนียกได้ แล้วก็เป็นการรู้ได้เฉพาะตน คือเฉพาะผู้ที่ระลึกศึกษารูปธรรมนามธรรมเท่านั้นน่ะ ผู้ที่ไม่ระลึกศึกษาเนี่ย ไม่มีทางที่จะรู้ตามความเป็นจริงหรือรู้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาได้เลย ด้วยเหตุนี้ รายการวิปัสสนากรรมฐานก็เพื่อ จะมาพูดคุยเรื่องสภาวธรรมให้ญาติโยมทั้งหลายได้พิจารณา ฟังธรรมะจริงๆก็ต้องฟังเรื่องสภาวธรรมสภาพธรรมปรมัตถธรรม เพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะเกื้อกูลให้สติปัญญารู้สภาวธรรมะได้ถูกต้อง จนกระทั่งกระจัดกระจายนามธรรมออกไปแต่ละทวาร รูปธรรมออกไปแต่ละทวาร แล้วก็ ค่อยๆละคลายความเป็นสัตว์ความเป็นบุคคลความเป็นตัวตน แต่ว่า สติปัญญานี่ต้องมีความคมกล้าจริงๆ จึงจะรู้แจ้งได้ จึงจะประจักษ์ได้ว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเป็นธรรมะจริงๆ สิ่งที่มีจริงๆเนี่ยนะเป็นธรรมะ อะไรมีจริงอ่ะ สิ่งที่ปรากฏทางตามีจริง สิ่งที่ปรากฏทางหูมีจริง สิ่งที่ปรากฏทางจมูกก็มีจริง สิ่งที่ปรากฏทางลิ้นก็มีจริง สิ่งที่ปรากฏทางกายก็มีจริง สภาพเห็นนะมีจริงสภาพได้ยินมีจริง สภาพรู้กลิ่นมีจริง สภาพรู้รสเนี่ยมีจริงสภาพรู้โผฏฐัพพะมีจริงความคิดนึกมีจริง สิ่งมีจริงเนี่ยจะเรียกว่าธรรมะก็ได้ เรียกว่าสัจธรรมก็ได้ เรียกว่าปรมัตถธรรมก็ได้ เรียกว่าสภาวะธรรมก็ได้ หรือเรียกว่าสภาพธรรมเฉยๆนี่ก็ได้ แล้วก็เป็นปริตธรรมด้วย หมายความว่าสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เห็นได้ยินรู้กลิ่นรู้รส รู้โผฏฐัพพะคิดนึกเนี่ย เป็นสิ่งที่มีเล็กน้อย เกิดขึ้น แล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว จึงมีอายุนี่เล็กน้อยมาก ถ้าผู้ที่สติปัญญา ไม่เคยอบรมมาก่อน ก็ไม่มีทางที่จะรู้ได้พิจารณาได้เข้าใจได้ คือจะรู้แจ้ง สภาพธรรมะได้ก็จะต้อง สติระลึกตรงนามธรรมตรงรูปธรรมปัญญาก็ รู้ว่าเป็นนามธรรมรู้เป็นรูปธรรม แล้วก็จะต้องมี ความเพียร ที่จะรู้โดยความเป็นนามธรรมรูปธรรมนี้บ่อยๆ นี่แหละเรียกว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็คือพิจารณาสภาพธรรมะคือนามธรรมรูปธรรม ที่กำลังปรากฏ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี่เอง พระอริยะทั้งหลายตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปท่านก็พิจารณาสภาพธรรมเหล่านี้ จนกระทั่ง เห็นธรรมะเป็นธรรมะ เห็นสีเป็นสีนะ เห็นเสียงเป็นเสียงจริงๆเห็นกลิ่นก็เป็นกลิ่นจริงๆเห็นรสก็เป็นรสจริงๆ เห็นโผฏฐัพพะก็เป็นโผฏฐัพพะ ที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เห็นสภาพรู้ทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็นสภาพรู้แต่ละทางจริงๆ ถ้าค่อยๆฟังและค่อยๆเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ย ท่านผู้ฟังก็จะสังเกตสำเนียก สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเนี่ยได้ตลอดเวลา ไม่มีเวลาว่างเว้นที่จะไม่ปฏิบัติ ที่จะปฏิบัติไม่ได้ก็คือไม่มีความเข้าใจ หรือหลงลืมสติ นั่นคือปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้เป็นนามเป็นรูปนี่ก็รู้ไม่ได้ก็ปฏิบัติไม่ได้ ฉะนั้นผู้ที่จะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานได้จะต้องได้อบรม ได้ทำความเข้าใจ ในสิ่งที่มีจริงๆซึ่งมันมีอยู่แล้วนะ มีอยู่แล้วทั้งทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ สติปัฏฐานก็คือระลึกรู้ลักษณะของสภาวธรรมะ ที่กำลังปรากฏ โดยความเป็นนามโดยความเป็นรูป เมื่อเป็นนามก็ไม่ใช่สัตว์บุคคล เมื่อเป็นรูปก็ไม่ใช่สัตว์บุคคล จนกระทั่งดับความเห็นผิดได้อย่างเด็ดขาด จึงจะ ไม่เห็นผิดในสภาพธรรมะอีกต่อไป แต่ถามว่าจะดับกิเลสนี้ได้ด้วยอะไร คำตอบก็คือว่าด้วยปัญญาที่ รู้แจ้งแทงตลอดในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ โดยความเป็นรูปเป็นนาม พระพุทธศาสนาก็สอนให้รู้จักสภาพธรรมะ สอนให้ใส่ใจในสภาพธรรมะพิจารณาสภาพธรรมะ คือลักษณะของนามธรรมของรูปธรรม ทางตาบ้างทางหูบ้าง ทางจมูกบ้างทางลิ้นบ้างทางกายบ้างและก็ทางใจบ้าง เพื่อที่จะถ่ายถอน ละคลาย ความเป็นสัตว์ความเป็นบุคคล การที่ญาติโยมทั้งหลายฟังอยู่ในขณะนี้ ก็เพื่อที่จะเกื้อกูลให้ความเข้าใจได้เพิ่มพูนขึ้น ถ้าความเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น การประพฤติปฏิบัติก็ค่อยๆ เป็นไปได้ ค่อยเจริญตามขึ้นไป หมายถึงว่าการฟังการเข้าใจต้องมาก่อนที่จะปฏิบัติ ถ้า ความรู้ความเข้าใจไม่มีเนี่ย ยังไงยังไงก็ปฏิบัติไม่ถูกระลึกไม่ถูกพิจารณาไม่ถูกหรอก เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าสติปัฏฐานนี่รู้อะไร มีอะไรเป็นอารมณ์หรือใครเป็นผู้เจริญสติปัฏฐาน เมื่อสติปัฏฐานไม่เกิดขึ้นวิปัสสนาก็ไม่เกิดขึ้น เพราะว่าสติปัฏฐานก็คือวิปัสสนานั่นเอง อันนี้ถ้าโยมญาญาติโยมผู้ฟังเนี่ย ต้องทำความเข้าใจให้เพิ่มขึ้นมากขึ้น เหมือนกระตอกตะปูแหละญาติโยม ฟังครั้งเดียวพิจารณาครั้งเดียวเนี่ย จะให้รู้แจ้งแทงตลอดในสภาวธรรมะคือนามธรรม คือรูปธรรมนี่ย่อมเป็นไปไม่ได้ ตีตะปูจะแน่นได้ก็ตีได้หลายครั้ง มันจึงจะแน่นได้ เช่นเดียวกันการที่ญาติโยมทั้งหลายอบรม หรือการฟังหรือการไต่ถามสอบสวนก็ตาม ก็จะต้องบ่อยๆอ่านบ่อยๆฟังบ่อยๆสอบถามบ่อยๆสนทนาบ่อยๆ จนกระทั่งว่าเป็นปกติในชีวิตประจำวัน ไม่มีเวลาใดที่จะไม่ปฏิบัติ นอกจากหลับไปเท่านั้น ถ้าตื่นขึ้นแล้วเนี่ย เป็นอันจะต้องพิจารณาระลึกศึกษาทันทีนี่คือเป็นกิจเป็นหน้าที่ของสติของปัญญา ของอริยมรรคมีองค์แปด ที่จะเข้าไประลึกศึกษาพิจารณานามธรรมรูปธรรม ดังนั้นจึงจำเป็นจึงจำเป็นจะต้องอบรมปัญญาให้เพิ่มพูนขึ้น ปัญญาก็คือความรู้ความเข้าใจ ในนามธรรมรูปธรรม บางทีก็เรียกว่าสังขารธรรม ก็อันได้แก่จิตบ้างเจตสิกบ้างรูปบ้าง ซึ่งยืนให้ อบรมให้พิจารณาให้ปฏิบัติอยู่ คือการที่จะพิจารณาธรรมะก็ไม่ได้มากไปกว่าการที่พิจารณาสังขารธรรม คือจิตบ้างเจตสิกบ้างรูปบ้าง ทั้งหมดเนี่ยย่อลงมาแล้วก็เหลือรูปธรรมนามธรรมจิตเจตสิกเป็นนามธรรม ส่วนรูปนั้นก็คงเป็นรูป นามคือสภาพรู้ ได้แก่เห็น ได้แก่ได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึก รูปคือสภาพไม่รู้ที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นพื้นเป็นฐาน เป็นฐาน เป็นพื้นเป็นฐานให้สติระลึก ปัญญารู้อยู่ตลอดเวลา ญาติโยมจึงจะต้องสนใจใส่ใจในการอบรม ในการสอบถามในการสนทนา ในการฟังเรื่องนามธรรมรูปธรรม ในการที่จะฟังเรื่องอริยมรรคมีองค์แปด ให้เพิ่มขึ้น มากขึ้น เพราะว่าถ้า รู้เป็นสภาพธรรมะแล้วเนี่ย ก็จะไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่ติดใจ ในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพราะเห็นตามความเป็นจริงว่า ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน แล้วก็ไม่เที่ยงด้วย เป็นทุกข์คือเกิดและดับ แล้วก็ไม่ใช่ตัวตน เมื่อเห็นชัดเจนในสภาพธรรมเหล่านี้แล้วก็ค่อยๆคลาย ความยึดความถือ หรือความเป็นตัวตน ที่จะละคลายตัวตนได้ก็เพราะว่า รู้แจ้งในนามธรรมรูปธรรมเนี่ยอย่างทั่วถึงทุกนามทุกรูป ทั้งหกทวาร จึงจะละได้จึงจะคลายได้ ปัญญาในสติปัฏฐานหรือการเจริญวิปัสสนาก็คือว่า รู้แจ้งในสภาพธรรมเนี่ยแหละ คือนามธรรมรูปธรรมเนี่ย จนกระทั่งเห็นเป็นนามจริงๆเป็นรูปจริงๆไม่เอามาต่อกัน คือหมายความว่า นามทางตาก็ไม่ใช่นามทางหู นามทางหูก็ไม่ใช่นามทางจมูก นามทางจมูกก็ไม่ใช่นามทางลิ้น นามทางลิ้นก็ไม่ใช่นามทางกาย นามทางกายก็ไม่ใช่นามทางใจ แล้วสีก็ไม่ใช่เสียงเสียงก็ไม่ใช่กลิ่น กลิ่นก็ไม่ใช่รส รสก็ไม่ใช่โผฏฐัพพะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยเป็นสภาพธรรม เป็นสิ่งที่มีจริงๆธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงๆ ที่ยืนให้สติปัญญานี้พิสูจน์อยู่ ถ้าผู้ใดที่มีสติมีปัญญา ก็จะเห็นธรรมะได้ รู้ธรรมะได้ แล้วก็จะละคลายความเป็นตัวตนได้ แต่ว่า จะต้องรู้แจ้งสภาพธรรมะหรือนามธรรมรูปธรรมในอย่างทั่วถึงจริงๆถ้าไม่ทั่วถึงแล้วก็ เป็นปัจจัยเป็นเหตุ ให้เกิดกิเลสตรงที่ ไม่รู้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นจะต้องรู้ทุกสภาพธรรมะรู้แจ้งรู้ทั่วถึง นี่คือเป็นปัญญาใน ในสติปัฏฐาน โดยไม่เลือกไม่ข้ามไม่เว้น นามธรรมรูปธรรมใดๆ มันจึงจะละความเป็นเราได้ จึงจะละความเป็นเขาได้ แม้ขณะพอใจไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ขณะนั้นก็ เป็นสภาพธรรมะชนิดหนึ่งเท่านั้นน่ะ ถ้าว่าไม่ระลึกอย่างนี้ ขณะพอใจไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ก็จะตกเป็นทาสกิเลสทันที ผู้ที่ตกถูกกิเลสเนี่ยครอบงำก็จะถูกจองจำถูกผูก เป็นทุกข์ไม่มีอิสระ ด้วยโลภะโทสะโมหะ แต่ถ้าระลึกศึกษา ตรงสภาพธรรมะนั้นๆ ทั้งเป็นกุศลเป็นอกุศลก็ตาม ทั้งเป็นรูปก็ตามเป็นนามก็ตาม แล้วก็ละความเป็นสัตว์เป็นบุคคลได้ ขณะนั้นก็จะเป็นไทย ถูกปลดปล่อย เป็นอิสระ นะเป็นสุขใจสงบใจ นี่ได้อำนาจของการที่เข้าไปเห็นธรรมะรู้ธรรมะหรือว่าศึกษาธรรมะเนี่ย ก็จะทำให้คลายความไม่รู้ ทั้งหกทวารนี้ได้ ไม่รู้ในที่นี้หมายถึงว่าไม่รู้สภาพธรรมะ ไม่รู้นามธรรมไม่รู้รูปธรรม ทีนี้ ถ้าว่าเป็นผู้ที่รู้สภาพธรรมะทันที ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ในขณะนั้นก็จะเป็นทางสายกลาง เดินทางสายกลาง เป็นไปเพื่อที่จะละอภิชฌา เป็นไปเพื่อที่จะละโทมนัส ถ้าว่าไม่ติดฝั่งซ้ายฝั่งขวา ไม้ที่โยนลงไปในลำคลอง ก็จะไปถึงทะเลใหญ่ชั้นใด ถ้าว่าไม่ติดใน ความยินดีความพอใจ หรือไม่ติดใน ข้างทั้งสอง เพราะมีปัญญา ไม่ติดในโลภะไม่ติดในโทสะ เพราะว่าในขณะนั้นมีปัญญารู้แจ้งแซงตลอดในพระธรรมะอยู่ ก็จะเป็นไปเพื่อพระนิพพานอย่างเดียว ญาติโยมทั้งหลายจะต้องอบรมจะต้องทำความเข้าใจจะต้อง ฟัง ในสิ่งที่ เรียกว่าเป็น เป็นภูมิของวิปัสสนา ภูมิของวิปัสสนานี่ <coughs> ถ้าว่าโดยหลักวิชาก็คือว่ามีขันธ์ มีอายตนะมีธาตุมีสัจจะมีอินทรีย์ มีปฏิจจสมุปบาท แต่ถ้าให้ย่อมาลงมาแล้วเนี่ย ก็คือมีเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าย่อให้สั้นที่สุดก็คือเหลือรูปธรรมหรือนามธรรม ในขณะที่ระลึกศึกษาพิจารณารูปธรรมนามธรรมอยู่เนี่ย เป็นการเจริญวิปัสสนา เป็นการเจริญสติปัฏฐาน เพราะว่ามีปรมัตถ์เป็นอารมณ์ ปรมัตถ์ก็หมายถึงว่าสิ่งที่ไม่จริงที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา ซึ่งมีอยู่ที่รูปทุกรูปมีอยู่ที่นามทุกนาม ถ้าญาติโยมทั้งหลายระลึกศึกษา จิตเจตสิก ที่เรียกว่านาม ระลึกถึงระลึกรู้รูปที่สภาพไม่รู้อารมณ์ ได้แก่สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย ก็จะเห็นรูปเป็นรูปเห็นนามเป็นนาม เห็นสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นนามธรรม ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ผู้ที่จะ พิจารณาอย่างนี้ได้ก็ต้องมีความรู้มีความเข้าใจ ในธรรมะพอสมควรหรือว่าแนวทางแห่งการปฏิบัติเนี่ย เพราะว่าจะต้องรู้จักนามธรรมคืออะไรรูปธรรมคืออะไร แล้วมรรคมีองค์แปดเนี่ยแต่ละข้อเนี่ย คืออะไร มรรคมีองค์แปดเป็นผู้ ปฏิบัติหรือว่าเป็นผู้เจริญสติปัฏฐาน หมายความว่าสติปัญญาความเพียรเนี่ยเป็นผู้เจริญ สัมมาสังกัปโปสัมมาสมาธิสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ เป็นผู้เจริญไม่มีเราเจริญ แล้วก็มรรคเองก็เป็นนามธรรม จิตเจตสิกเองก็เป็นนามธรรมรูปเป็นรูป ซึ่งไม่มีส่วนใดที่จะเป็นตัวตนคนสัตว์ได้ ก็จะเห็นอนัตตา ในสภาวธรรมะนี้ได้ชัดเจน ดังนั้นญาติโยมผู้ที่สนใจในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานถ้า มีความสนใจก็ไปเข้าอบรม วิปัสสนากรรมฐานรูปนามเนี่ยได้ทุกวัน ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมง ญาติโยมทั้งหลายก็จะได้เข้าใจใน เรื่องนามธรรมรูปธรรมในเรื่องการเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้อย่างแน่นอน แล้วความทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นที่เคยมี ก็ค่อยๆจางคลายลงไป เมื่อยึดมั่นถูกจางคลายลงไปนะ ความสงบทางจิตใจความสุขใจก็เกิดขึ้นมาแทนที่ อันก็ท่านผู้ใดที่อยากเข้าใจเพิ่มขึ้นอยากปฏิบัติได้ปฏิบัติเป็นก็ ต้องไปเข้าอบรมกัน แล้วก็มีหนังสือคู่มือเจริญวิปัสสนากรรมฐานรูปนาม ถ้าท่านอยากได้ก็ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้และไปเข้าร่วม อบรมได้ที่ สำนักงานธรรมะสู่ทางพ้นทุกข์ พระอาจารย์สุกาย อาคากายโย วัดรวกบางบำรุถนนจรัญสนิทวงศ์ซอยห้าสิบเจ็ดเขตบางพลัด กรุงเทพหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ หมายเลขโทรศัพท์ สี่ สาม สาม หนึ่ง เจ็ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง วันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว ขอความสุขกายสบายใจความเจริญงอกงามในธรรมะ จงมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย จงทั่วหน้ากันจงทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร